ตอนนี้มิวจะมาพูดถึงคดีที่น่าสนใจมาก เป็นคดีฆาตกรรมกินเนื้อมนุษย์ ดังนั้นนะคะ ด้วยคดีที่น่าสนใจเป็นคดีที่พิเศษแตกต่างจากคดีอื่นๆ ก็เลยเชิญคนพิเศษมาร่วมวิเคราะห์ผ่านมุมมองอาชญาวิทยาในตอนนี้นะคะ ดร.ตฤณ โพธิ์รักษาค่ะ อาจารย์ประจำคณะสังคมศาสตร์และมนุษยศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดลนะคะ ซึ่งอาจารย์เชี่ยวชาญเรื่องของจิตวิทยาและพฤติกรรมอาชญากรค่ะ อาจารย์ตฤณสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ทีนี้มิวมีส่วนหนึ่งของคำสัมภาษณ์นะคะ ที่อิซเซ ซากาวะเนี่ยเขาเล่าเอาไว้ในสารคดีของ Vice ที่ชื่อ Interview with Cannibal ซึ่งน่าสนใจมาก เพราะว่าเขาได้อธิบายความรู้สึกเกี่ยวกับตัวเองเอาไว้อะเขาเล่าแบบนี้ค่ะ เขาบอกว่าบางครั้งฉันสงสัยว่าทำไมถึงได้ทำสิ่งที่ชั่วร้ายนี้ บางทีอาจเป็นเพราะฉันมาจากดาวดวงอื่น ที่บังเอิญตกลงมาบนโลกเหมือนอุกกาบาต และแฝงตัวเป็นเหมือนมนุษย์อยู่ข้างถนน จนกระทั่งแม่ของฉันเดินผ่านและเก็บมาเลี้ยง ฉันต้องมาจากดินแดนที่กินเนื้อมนุษย์ และเป็นคนเดียวที่ยังหลงเหลืออยู่บนโลกใบนี้ คำสัมภาษณ์ของเขาแบบนี้ อาจารย์ตฤณมองยังไงบ้างอะ
Fiction มากเลย
อืม
มันเน้นไปด้านของจินตนาการนะครับ ซึ่ง ซึ่งเข้าใจได้ เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ย การมีพฤติกรรมที่ผิดปกติแบบเนี้ย
อืม
มันจะมีคำเรียกหลายอย่างนะครับ บ้างก็เราจะจัดว่าเป็นรสนิยม บ้างเราก็จะจัดว่าเป็นกลุ่มโรคกามวิปริตหลายอย่างนะครับ
อืม
ซึ่งในเคสเนี้ยสิ่งที่น่าสนใจก็คือความอยากที่จะกลืนกินเหยื่อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการฆ่าแล้วกินหรือแค่จินตนาการว่าบริโภคเหยื่อเข้าไป คอนซูมเข้าไปเนี่ย
อืม
จริงๆมันมีกลุ่มเฉพาะนะครับ คำนี้เราเรียกคำว่า วอ
อืม
V V O R E นะครับ ที่แปลว่ากินเนื้อนะครับ ซึ่ง วอ Community เนี่ย มันจะมีกลุ่ม ซึ่งค่อนข้างเป็นที่รู้จักมากในยุโรป แต่ว่าสำหรับคนไทยอาจจะไม่เคยได้ยินเลย
อืม
วอ เนี่ย คือกลุ่มคนที่มารวมกันเนื่องจากมีรสนิยมชอบการถูกกิน
ชอบถูกกิน
ชอบถูกกิน และชอบกินมนุษย์คนอื่นนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วมันเป็นการเก็บความชอบความอยากเนี่ยไว้แค่ในจินตนาการเท่านั้น มันก็จะออกมาในแง่ของ
อืม
อ่า การไปจ้างศิลปินเพื่อวาดแฟนอาร์ต สมมติว่าเราชอบใครคนหนึ่งเนี่ย เราก็วาดภาพเหมือนเขา
อืม
ว่าเรากำลังอยู่ในกระเพาะคนนั้น หรือว่าคนนั้นกำลังกินเรา เนี่ยคือความชอบที่ค่อนข้างจะเฉพาะเจาะจงเป็นกลุ่มที่ค่อนข้างจะแปลกใหม่สำหรับคนไทย
อืม แต่มันมีคนกลุ่มนี้อยู่จริง
มีจริงและเยอะด้วยครับ
ยังมีอยู่
ยังมีอยู่ครับ
แล้วเขาใช้ชีวิตกันยังไง
คือ คือวอเนี่ยเป็นกลุ่มที่ใช้ชีวิตตามปกติ อาจจะทำงานทั่วไปนี่แหละ แต่พอ มันเหมือน activity กิจกรรมเฉพาะของเขา เขาจะมารวมกลุ่มกัน แล้วก็มาแชร์ มาแชร์กันซึ่งวอเนี่ยมีหลายประเภท
อืม
วอเนี่ยคำว่าวอเนี่ยรวมถึงคนที่อยากจะ consume อยากจะกลืนกินคนอื่น และรวมถึงอยากเป็นคนที่ถูกกินด้วย
แค่อยาก แล้วทำจริงไหม?
ไม่ทำครับ อันนี้คือจินตนาการของเขา ส่วนใหญ่มันจะเป็น fiction
อื
นะครับ ซึ่งมันเป็นรสนิยมทางเพศ
ม อา
ที่เป็นเฉพาะกลุ่ม
ครั้งแรกที่เขารู้สึกอยากกินเนื้อมนุษย์ก็คือ เขาเห็นต้นขาของเพื่อนร่วมชั้นผู้ชายนะ
อือฮึ
เขารู้สึกอยากลองชิม ตอนอิเซ่อายุ ยี่สิบแปด นะ เขาก็ไปเรียนที่มหาวิทยาลัยซอร์บอนนะคะ ที่ปารีส ประเทศฝรั่งเศส เขาเริ่มไปเจอนักศึกษาชาวดัชคนหนึ่ง ชื่อเรเน่ ฮาร์ทเวลนะคะ เป็นเพื่อนร่วมชั้น เรียนด้วยกัน
อืม
ตกหลุมรักเลย ก็เป็นสาวชาวตะวันตกเหมือนเดิมเนาะ คือ
รูปร่างสูงใหญ่
ใช่ใช่
สูงกว่าตัวเอง
สเปคเหมือนเดิมอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้มาถึงจุดไฮไลท์ Aj. Trynh ตัวอิเซ่ตัดสินใจแล้วว่า เอาล่ะ พร้อมที่จะลงมือก่อเหตุ
อืม
หลังจากที่ชวนเรเน่ไปนู่นไปนี่อยู่ด้วยกันบ่อยๆ เขาก็เชิญชวนเรเน่มาชงชา
อืม
ที่ห้องพักเนาะ มามันก็จะใกล้ชิดมากขึ้น สุดท้ายเดินไปที่ตู้ ไปหยิบปืนไรเฟิลมา แล้วจ่อ
อือฮึ
ยิงที่ท้ายทอยเรเน่หนึ่งนัด คือเขาวางแผนทุกอย่างเอาไว้แล้ว และเขาก็คิดแล้วด้วยว่าเมื่อฆ่าเสร็จ เขาจะกินเนื้อของเรเน่ และเขาจะกินส่วนไหนก่อน
อืม
เขาเริ่มจากบั้นท้าย ตรงนี้น่าสนใจ เดี๋ยวหยุดตรงนี้ก่อน บั้นท้าย เพราะตอนแรกที่เราคุยกันอะว่าอีเซ่เริ่มมีอาการอยากกินเนื้อมนุษย์ก็คือ
เห็นขา
เห็นต้นขาเพื่อนในคลาสใช่ไหม ทีนี้เรเน่ก็เช่นเดียวกัน พอเธอตายเปลื้องผ้าเธอออก ตั้งใจเลยว่าจะกินบั้นท้ายเป็นคำแรก
อือฮึ
แปลว่าเขาเขา obsess กับกับอวัยวะส่วนนี้หรือยังไง
ส่วนนี้ครับ ก็คือ Fetish ก็คือมีความคลั่งไคล้อวัยวะเป็นส่วนๆ
อืม
ชิ้นไหนดีนะที่น่ากินที่สุดนะครับ
อื ม หลังจากนั้นส่วนอื่นๆตามมา หน้าอก คอ จมูก ลิ้น อวัยวะเพศ และต้นขา
คนนี้กินสดด้วยแล้วเอาไปคลุกด้วยทำหลายแบบมากกับเนื้อเหยื่อ
ใช่ ที่น่าตกใจพฤติกรรมของอิเซ่ก็คือถ่ายรูปศพที่เป็นชิ้นเนื้อ
อือฮึ
ถ่ายรูปเอาไว้เป็นที่ระลึกเอาไว้มาดู
ส่วนใหญ่คนมีปัญหาทางจิตชอบทำแบบนั้นครับ
เหรอ
ชอบเก็บเป็นผลงานชอบสะสม
ชอบบันทึกเอาไว้ อืม
ชอบจดวิธี เพื่อที่จะได้ทำซ้ำ หรือว่ารู้สึกภูมิใจกับสิ่งที่ตัวเองได้ทำไปแล้ว ถ่ายเก็บไว้
อื
เก็บไว้ดูสะสมชอบ
ม อืม นอกจากนี้ร่วมรักกับศพของเรเน่ด้วยนะ
อืม ก็รวม Paraphilia Paraphilia คือความผิดปกติด้านกามวิปริตใช่ไหม
อืม
เขามีหลายอย่างใน Paraphilia มากมาร่วมกัน ส่วนการอยากมีเพศสัมพันธ์กับศพเราเรียกว่า Necrophilia
อืม
จริงๆ ถ้าศพไม่เน่าครับ เขาจะกลับมาร่วมเพศซ้ำๆจนกว่าศพจะเน่าเปื่อย
อ
ซึ่ง Paraphilia เนี่ยมันมีกลุ่มเล็กกลุ่มย่อยแยกออกไปอีกเยอะเลย
ืม
มันมีตั้งแต่โรค Microphilia Macrophilia Micro คือชอบตัวเล็ก ชอบคนที่ตัวเล็ก แต่จะตัวเล็กแบบจิ๋วๆ
อืม
เหนือจินตนาการ ไม่ใช่แบบชอบคนตัวเล็กแบบว่าที่มีเจอได้ในชีวิตประจำวัน กับแมคโครฟิเลีย
อา
แมคโครคือชอบคนที่ตัวใหญ่กว่า ส่วนใหญ่จะเป็นผู้ชายที่ชอบจินตนาการถึงผู้หญิงที่เป็นยักษ์
อ๋อ
แล้วกินตัวเอง
อ๋อ ก็นี่ไง เนี่ยคดีเนี้ยที่ผู้ก่อเหตุจินตนาการผู้หญิงตัวสูง
ใช่
ๆ ชาวยุโรปตัวใหญ่
ใช่
อ๋อ
แต่พอเขาจินตนาการเนี่ย Macrophilia ใช่ไหมครับ เขาจินตนาการด้านผู้หญิงที่ตัวใหญ่กว่า มีอารมณ์ทางเพศกับผู้หญิงที่ตัวใหญ่กว่า ไปบวกกับที่เขาเป็นวออีก
อืม อืม
อันเนี้ยเขาเป็นการผสมผสานระหว่างการคลั่งไคล้ชอบคนที่ตัวใหญ่กว่า แต่ตัวเองอยากที่จะบริโภคเนื้อคนนั้น
อ
มันคืออาการป่วยแบบพาราฟิเลีย
ื ม อื
แบบหลายอย่างรวมกัน
ม อ๋อ เออ มันเชื่อมโยงกันหมดเลยเนาะ
ใช่
ตั้งแต่ประวัติเขา อะไร ความชอบส่วนตัวที่มัน
อือฮึ
ที่มันอาจจะแตกต่างจากคนอื่น ๆ
เป็นการมัดรวมกันของความเบี่ยงเบนที่มันผสมอยู่ในตัวของผู้ก่อเหตุ
อืม มันไม่น่าจะเกิดขึ้นจริงบนโลกใบนี้ได้เลยอะ